ครับ มีการข่มขู่ผมนั้นหลายรูปแบบนะฮะ และมีการสั่งนั้นให้ทำการจับตาสร้างแม่ผมครับ เหมือนการสร้างตัวควบคุมปมและอารมณ์ นะฮะไม่ว่าเอ่อต่างๆนานา เปรียบเสมือนผู้หญิงไทยเนี่ยที่ถูกสร้างตัวครับ เมื่อผู้หญิงไทยทั้งแผ่นดินนี่ถูกสร้างตัวเนี่ยมันการเอ่อเป็นการสร้างตัวปมและอารมณ์ที่อยู่ในตัวของผู้หญิงคนไทยทั้งแผ่นดิน เราควรตาสว่างครับ ใครจะดูผมผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่เหมือนการยิงสัญญาณเข้ามาที่ตัวผม และระบบในตัวมันทำการล็อก ล็อกเหมือนดาวเทียมติดตามตัวครับ คล้ายกับว่ามีการยิงสัญญาณมาหาผมจากรถกู้ชีพเนี่ยนะ จากรถกู้ชีพเนี่ยพอยิงมาเสร็จเนี่ยสัญญาณมันจะบล็อกครับ เมื่อสัญญาณบล็อกในพิกัดหนึ่งกิโลหรือสองกิโลเนี่ยผมจะหันไปเห็นพอดี เมื่อผมหันไปหันไปเห็นเนี่ยกู้ชีพเนี่ย มันจะเป็นภาพสดเหมือนการซูมบนรถครับหลังจากนั้นน่าจะมีชิปตามตัวเมื่อมีชิปตามตัวเนี่ยมีการสั่งกันในระดับน่านฟ้าเนี่ยให้รถกู้ชีพนั้นออกนอกพื้นที่ครับ รถกู้ชีพมันก็วิ่งออกด้วยความเร็วแต่ดาวเทียมที่มีการบล็อกบนรถเนี่ยมันก็ติดตามนะฮะไม่ว่าคุณจะจอดเติมน้ำมันไม่ว่าคุณจะแวะไหนคุณพักตรงไหนเนี่ยเหมือนกับว่าระบบดาวเทียมตัวเนี้ย มันจะทำการเออ มันจะทำการล็อกเอาไว้ เปรียบเสมือนเมื่อในขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ย เหมือนมีการเปิดหน้าเครื่องเข้ามาเหมือนมีคนเปิดใต้เครื่องเข้ามาดูผมเนี่ยผ่านกล้องมือถือระบบในตัวผมก็จะทำการล็อกและพิกัดอยู่ที่ไหนคนดูกี่คนตอนนี้คนดูมีการเล่นยาเดินยามีการเล่นยาแล้วแลกเปลี่ยนกับการที่มีเพศสัมพันธ์ครับ การแลกเปลี่ยนกับการที่หาคู่จับคู่ผัวเมียของการสร้างแลกเปลี่ยนกับการนั่งดูผมแล้วคอยรายงานไปยังผู้หลักผู้ใหญ่บางคนหลากหลายคนนั้นกันคนละรูปแบบนะ คือมันล็อกอย่างนี้ไว้ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปรียบเสมือนมีการเออเหมือนการทดลองยิงคลื่นเข้ามาส่วนใครอยู่ในตัวผมเนี่ยมันจะทำการดูดหมดครับ เปรียบเสมือนการใช้ iPhone ครับเปรียบเสมือนการใช้ iPhone ที่มีระบบความปลอดภัยนะฮะเหมือนการตั้งระบบความปลอดภัยไว้ใน iPhone นะฮะ เหมือนกับว่าเออ เหมือนมีคนเหมือนเหมือนมีตัวบางอย่างเนี่ย จะทำการออกจากตัวผมเพื่อที่จะทำการแฮ็กข้อมูล iPhone นะแต่ไม่สามารถที่จะเข้าได้เพราะมีการตั้งระบบความปลอดภัยเอาไว้แต่ในตัวผมเกิดปฏิกิริยาแพร่คลื่นสนามไฟฟ้าทำการสลายฟังในเครื่องไม่ว่า iPhone เครื่องนั้นจะกดจะพิมพ์อะไรเนี่ย เหมือนระบบในตัวมันจะทำการดักจับแล้วจะทำการดึงข้อมูลในเครื่องไม่ว่าคุณจะกดพิมพ์แชทไลน์ต่างๆเนี่ยระบบความปลอดภัยของ iPhone จะแน่นหนาแค่ไหนเนี่ย ระบบในตัวมันจะทำการดูดข้อมูลเข้ามาแต่เขาไม่ทำอะไรใครนะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงณปัจจุบันสิ่งนั้นก็ยังมีอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นระบบของหน่วยงานไหนหรือใครยิงคลื่นมาแต่ละทิศทางมันจะทำการล็อกและติดตามคุณจะขับรถไป สามถึงสี่ร้อย กิโลระบบดาวเทียมที่อยู่บนรถเนี่ยเขาจะติดตามคุณไปจนถึงห้องพัก จนณปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ปกติไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันน่าแปลกที่สุดครับ